ตัวนี้ผม test ก็คือตัวเป้าไกลนะครับ ตัว 40 เมตรนะครับ ใส่ลูก 8 มิล ช่วงชัก 110 นะฮะยาวโดยรวมประมาณเมตร 40 เซนนะครับ 4 นัดก็โดนทุกนัดนะครับ ลูกก็จะหล่นลงอยู่ประมาณไม่มากนักเลยว่ามันน่าจะประมาณสักตีเป็นนิ้วก็ประมาณสัก 3 นิ้วได้นะครับ ระยะ 40 เมตรก็ระยะตัวไกลสุดนะครับ ถ้าเกิดเราเล็งใกล้ๆนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะให้ง่ายก็หาอุปกรณ์ช่วยเล็งเลยนะครับพี่ติดกล้องหรือว่าจะติดเลเซอร์ต่างๆก็เป็นเรื่องง่ายมาก ตัวยาวเป็นตัวใหม่นะครับวันนี้ นะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 6 เมตร ตัวเป้าแรก ยิงไกลๆแนะนำเป็นลูก 8 มิลนะครับ ลูกเหล็ก 8 มิลนะครับ เป้า 2 อยู่ประมาณ 8 เมตรนะครับ เล็กมากเป้านี้นะครับ 6 เมตรแล้วก็ถัดไปอีกนะครับ ถัดไปอีก 3นะอยู่ประมาณ 9 เมตร 10 เมตรได้ตัวเป้าที่ 3 นะครับ โอเค ขึ้นลูกนะครับ โอ้โหดังมากพี่ตัวชุดนี้เป็นตัวพันท้ายยาวนะครับ เปิดตัวเรียบร้อยนะครับ วันนี้แหละนะฮะตัวพันท้ายยาว อันนี้ผมทำตัวเป็นตัว test ก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้จำหน่ายแต่เดี๋ยวจะทำตัวอื่นให้นะฮะ ตัวชุดนี้ ก็จะเดี๋ยวผมเอาไว้ใช้เองนะครับ ตัวช่วงชักก็คือจากหัวไกนะครับ ไปถึงตัวง่าม ผมก็ทำสูงสุดเลยอยู่ที่110 เซน ยาวโดยรวมก็เมตร40เซน40 เซนนะฮะ รัวแล้ว <laughs> น้ำหนักโดยรวมนะครับ อยู่ประมาณ 1.9 กิโลกรัม ก็ไม่ถือว่าหนักนะครับ ตัวยางก็เป็นยางสองสี ด้านหนึงก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึงก็จะเป็นสีใสๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวยางผมแถมให้4ชุดเลยนะครับ คลาคลานไปมีทั้งสีแดงด้วยนะครับเผื่อตัวนึงขาดก็ยังจะเหลืออยู่นะครับมีเยอะอยู่ตัวยางนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวเปิดตัว แล้วก็ยังมีตัวอันนี้ให้ด้วยนะครับ การดูแลการใช้งานนะผมว่าก็ถือว่าง่ายนะครับพี่ ตัวง่ามตัวนี้ง่ามสแตนเลสนะครับ เวลาเราใช้เวลาเปลี่ยนยางยังไงบ้างนะครับสำหรับท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ใช้นะครับ ประมาณนี้ ก็หมุนสกรูน็อตชุดนี้ออกนะครับ ใช้ไขควงแบนๆเอาหมุนออก แล้วก็ใช้ตัวแบนๆเนี่ยเข้าไปหนีบหนีบแล้วหนีบแน่นเลยครับ ไม่หลุดแน่นกว่าที่เราจะมัดอีก แล้วเบาด้วยฮะตัวง่าม ยึดแน่นมาก ผมใช้น็อต2ตัวนะครับ อย่างเงี้ย ใช้เหล็กกับวันไหน ติดตัวไกปืนสแตนเลสด้วยนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าโอนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดจะเปิดตัวถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะผมเปิดตัวอยู่ที่1,500พอนะครับตัวชุดนี้เป็นตัวแรกนะเป็นตัวยาวด้วยนะครับน่าพกพานะพูดถึงว่าหาอยู่หากินอะไรต่างๆนะครับน่าจะสะดวกดีนะครับ ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ยิงออกแค่นั้นเอง นะฮะยิงไกลๆแล้วก็เล็งเผื่อขึ้นเอาหน่อยนะครับ นะฮะขึ้นลูกเท่านี้เอง แล้วก็ยิงออกนะครับ คนที่หาอยู่หากินนะครับกลางคืนก็เหมาะเพราะว่าหนึ่งผมชอบตรงที่มันขึ้นยางทิ้งไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นปืนตัวสไลด์ที่ผมออกแบบอยู่ก็คือมันไม่เหมาะกับขึ้นยางทิ้งไว้นานๆเวลาเจอที่เราจะยิงเนี่ยเราต้องมาเหยียบอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าชุดเนี้ยนะครับ ถือว่าเหมาะเลยนะครับเนี่ยขึ้นลูกทิ้งไว้ได้นะครับ ยิงไกลๆแนะนำเป็น8มิลนะครับยิงใกล้ๆใช้หัวน็อตก็ได้นะครับ ลูกตะกั่วนะครับหรือเป็นลูก10มิลหรือลูก12มิลต่างๆเงี้ยนะครับ จะให้ง่ายนั้นก็คือแล้วก็ติดอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับตัวนี้ผมเล็งก็คือจากศูนย์หลังไปนะฮะ ศูนย์หลังแล้วก็ไปที่ง่ามแล้วง่ามมันเตี้ยนะครับ ง่ามมันเตี้ยมันก็จะเล็งง่ายนะครับมันไม่ง่ามมันไม่ใหญ่จุดเล็กๆเอง โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวพันท้ายนะครับอันนี้ผม กำลังกึ่มๆก็เลยมาเปิดตัวให้ดูนะฮะ <laughs> ก็ลองยิงให้ดู ก็ถือว่าลงตัวนะครับเพิ่งมัดเสร็จเองมัดเสร็จก็เทส วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตัวชุดนี้ครับพาไปดู เดี๋ยว ตัวกล้องเอาแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะมันกลับกล้องได้ไหม ไม่ได้นะครับเป็นวิดีโออยู่โอเคอย่างนี้แล้วกันกล้องหน้าแล้วกัน ให้ยาง4ชุดแล้วก็มีตัวพันท้ายแต่ว่าไม่ใช่พันท้ายตัวนี้นะครับผมจะเอาตัวอื่นให้มันสวยกว่านี้หน่อยสมกับตัวเปิดตัวหน่อยตัวยางนะครับ ยางมีเยอะอยู่นะครับ นะฮะ ก็กำลังกึ่มๆอยู่พอดีมีลูกให้100 กว่านัดนะครับตัวกระปุกหนึ่งนี้นะครับแล้วก็มีตัวยางให้อันนี้เป็นตัวงานพันท้ายที่จะทำให้ คุณพี่สั่งมาแล้วกันนะครับผมทำให้นะอันนี้ตัวงานพันท้ายนะครับ แล้วก็ยังมีที่เราทำกันอยู่นะครับด้านในปะดูบรรยากาศ อันนี้ตัวพันท้ายนะครับ ที่ช่างเขารอประกอบกัน แล้วก็มีด้านนี้นะครับ เมื่อกี้เป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็ไม่ถนัดนะผมไม่เคยถ่ายกล้องหน้าสักที <laughs> ก็เลย จะดูแปลกๆหน่อยโอเคไม่ว่านะครับ ก็ถือว่ายิงให้ดูก็ถือว่าโอเคแล้วแหละตัวปืนนะครับตัวชุดเมื่อกี้นี้ ตัวด้านนี้ ตัวเป็นตัวพันท้ายเดียวกันนะครับอันนี้ลงสีไปหนึ่งรอบนะครับพรุ่งนี้รออีก มันมืดค่ำแล้วลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นฝ้ามันจะขุ่นไป ตัวนี้เป็นงานสไลด์ผมโปร 2,000 นะครับ ปกติ 2,500 ผมโปรไป 2,000 เปิดตัวไหนๆก็ยังไม่ได้พูดกล่าวเลยก็เปิดถือว่าเปิดตัววันนี้แล้วกันนะครับที่ผมในคลิปเนี่ยนะฮะ มียางให้2ชุดมีลูกให้100นัดนะครับที่เล็งลูกค้าที่เล็งอยู่ตัวสไลด์นะครับผมจะโปรอยู่ประมาณ100ตัวนะครับ แล้วก็ยังมีพันท้ายที่มีเยอะอยู่ประมาณ40กว่าท้ายผมก็จะทำเป็นตัวเมื่อกี้นี้ ตัวนั้นลดให้1,500นะครับ เนี่ยฮะตัวชุดนี้ โอเคนะฮะขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วกัน ถ้าเกิดชอบตัวเมื่อกี้นะฮะก็ให้ยางสี่ชุดผมไปแล้วฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคไปแล้วฮะล่ำลาแล้วครับขอบคุณครับ มีเก๊กหล่อด้วย